สวัสดีครับ Xiaomi Poco M3 ของคุณ noppawan นะครับ แก้อาการอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดแล้วก็เครื่องดับนะครับ ตอนนี้ได้ทำการแก้ไขให้เรียบร้อยแล้ว มาดูที่ตัวเวอร์ชันของเครื่องนะครับณปัจจุบันนะครับเวอร์ชันของเครื่องเป็นเวอร์ชัน 12.5.10.0 นะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดณปัจจุบันวันนี้นะครับ แล้วก็ ตัวอัปเดตแอประบบนะทุกแอปนะครับก็ของระบบเนี่ยอัปเดตให้เป็นเวอร์ชันปัจจุบันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวต้นคลิปวิดีโอนะครับ ผมจะเช็คเครื่องเช็คการทำงานของเครื่อง ท้ายคลิปผมจะ reboot เครื่องจะปิดเปิดเครื่องให้ดูนะครับ ดูตรงนี้ก่อน ไฟฉายนะครับไฟฉายใช้งานได้ เนี่ยแล้วก็ดูตรงนี้ ตัวแบตเตอรี่นะครับทางร้านชาร์จให้เรียบร้อยแล้ว ตอนแรกเนี่ยไม่มีแบตเตอรี่เลยนะครับ Wi-Fi เป็น Wi-Fi ของทางร้านนะครับ แล้วก็ซิมนะครับ ซิม สัญญาณซิมขึ้นนะครับ ของลูกค้าเป็น dtac นะครับเนี่ยสัญญาณซิมขึ้นตรงนี้ แล้วก็บลูทูธนะครับใช้งานได้ เดี๋ยวจะทดสอบการโทรนะครับ1506 เป็นเบอร์โทรฟรีนะครับ แล้วก็ทดสอบเปิดลำโพงด้านล่างครับ
ศูนย์บริการข้อมูลประกันสังคม 1506 สวัสดีครับ For English, please press 9.
ได้ยินนะครับ อันนี้เป็นลำโพงด้านบนครับ
เพื่อความสะดวกและรวดเร็ว ศูนย์บริการข้อมูลสำนักงานประกันสังคม 1506 เปิดให้บริการตลอด
ได้ยินนะครับ นี่เป็นเซ็นเซอร์นะครับ ตอนที่เราแนบหูครับ ใช้งานได้นะครับ ต่อไปปุ่มกดครับ ลดเสียงครับ ใช้งานได้ เพิ่มเสียงครับ ใช้งานได้ ปุ่มล็อกหน้าจอนะครับ ใช้งานได้ครับ เดี๋ยวเข้าไปทดสอบสแกนนิ้ว ทุกเครื่องจะเช็คให้ลูกค้าก่อนนะครับ ก่อนที่จะ ส่งกลับคืนนะครับ จะได้รู้ว่าโอเคมันสามารถใช้งานได้นะครับ เวลาจะตั้งสแกนนิ้วต้องตั้งรหัสผ่านก่อน โอเค สแกนนิ้วสามารถใช้งานได้นะครับ ถ้ามันใช้ได้เนี่ย เวลาที่เราสแกนเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ เนี่ย โอเคครับ ผมเอารหัสออก ปิดรหัส โอเคครับ ตัวสั่นทำงานนะครับ หน้าจอครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 ตัวย้อนกลับ เนี่ย ตัวย้อนกลับนะครับอันนี้ตัว home เนี่ย ใช้งานได้นะครับ เพิ่มแสงลดแสง ตัวหน้าจอของลูกค้า มีตำหนิตรงนี้นะครับน้ำเข้า น่าจะเป็นความชื้นเข้าไปนะครับมีจุดขาวๆอันนี้คือเป็นมาอยู่แล้วนะครับเป็นจุดขาวๆเนี่ยตรงนี้ ตั้งแต่แกะกล่องมานะครับ โอเคต่อไปครับทดสอบกล้อง หลังนะครับ นี่โฟกัส วิดีโอครับ วิดีโอกล้องหลัง ใช้งานได้นะครับ นี่วิดีโอกล้องหน้าครับ ใช้งานได้แล้วก็รูปถ่ายของกล้องหน้าครับ ใช้งานได้ ต่อไปครับ นี่ปิดแอปก่อน ทดสอบบันทึกเสียงนะครับ พวกบันทึกเสียงแอปบันทึกเสียงไมโครโฟนอะไรพวกนี้นะครับ ฮัลโหลทดสอบบันทึกเสียง1 2 3ไมโครโฟนใช้งานได้ไหมไมโครโฟนวิดีโอไมโครโฟนตอนโทร1 2 3ไมโครโฟนตอนวิดีโอคอลบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็คฮัลโหลเช็ค หลังจากที่เราบันทึกเสียงไป แล้วก็กดฟังครับ ฮัลโหลทดสอบบันทึกเสียง1 2 3ไมโครโฟนใช้งานได้ไหมไมโครโฟนวิดีโอไมโครโฟนตอนโทร1 2 3ไมโครโฟนตอนวิดีโอคอลบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็คฮัลโหลเช็ค อันนี้ทดสอบนะครับเสียบสายชาร์จ ขึ้นชาร์จด่วนนะครับ ชาร์จด่วนชาร์จเร็ว ตรงไอตัวที่แบตเตอรี่นะครับมันจะขึ้นเป็นสีเขียวแล้วก็มีสายฟ้า2อันนะครับขึ้นชาร์จด่วน เดี๋ยวชาร์จให้ดูอีกทีนึงครับ ชาร์จด่วน นี่ครับ โอเค ต่อไปนะครับทดสอบการ reboot เครื่อง ผมจะเลือกไปที่ reboot นะครับแล้วก็แตะเพื่อ reboot อีกทีหนึ่ง reboot กับ restart จะเป็นตัวเดียวกันนะครับมันจะปิดเครื่องให้เราแล้วก็เปิดเครื่องให้เราอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวรอดู ถ้าเครื่องที่ ยัง ไม่ซ่อมนะครับ มันก็จะ เปิดไม่ติดนะครับแต่เนี้ยซ่อมไปแล้วก็แก้ไขให้แล้วนะครับเปิดติดอัปเดตได้นะครับอัปเดตเวอร์ชันได้จะ reboot เครื่องหรือจะปิดเปิดเครื่องได้หมดเลย รอสักครู่ครับ เปิดติดนะครับ ต่อไปนะครับทดสอบปิดเครื่องแล้วก็เปิดใหม่ครับ แตะไปที่เมนูปิดเครื่องครับ แตะเพื่อปิดเครื่อง รอสักพักหนึ่งครับ ดูรอบตัวเครื่อง สภาพรอบตัวเครื่องก็เดิมๆเลยนะครับเครื่องเคยแกะมาจากที่อื่นแล้ว เนี่ยครับรอยแกะต่างๆ ถ้าแกะกับที่ร้านมันจะไม่มีรอยพวกนี้นะครับ ปิดเครื่องแล้วกดเปิดเครื่องให้ดูนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอให้เครื่องเข้าหน้าหลัก แล้วก็จะเอาคลิปวิดีโอไปให้ลูกค้าดูนะครับว่าทำเสร็จแล้วแล้วก็จะส่งกลับให้ลูกค้านะครับประมาณนี้ทุกเครื่องที่เอามาซ่อมกับทางร้านทางร้านก็จะถ่ายคลิปวิดีโอนะครับถ่ายคลิปวิดีโอตอนทำเสร็จให้ดูว่ามันสามารถใช้งานได้ รอสักครู่ครับ โอเคครับเปิดติดครับใช้งานได้ ขอบคุณมากครับ